สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันนี่เบิ่ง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 เพิ่นกินข้าวตัวอาด
บ้า
มันตายยังหลายคัก
แซ่บ
เดี๋ยวพ่อผมพ่อพอมึงด่าเนาะ
อืม
นึกก่อนเนาะ
มันปึกทุ่มปึก
มันบอก ลูกเจ้านะ
กลัวบ่แยงเลยปึก
วาย
โอ
ไม่แต่บ่แย่มัน้ก็สิเหี่ยวใส่บอลมัน
จากบ้านมา
เออ
ก็สิเหี่ยวเฮีย
เฮ็ดบาปให้พี่พรตะแกล้งหลาย
มันเลย
ปึกแต่มันหมานี่แหละสามคนมันหมาหลวดได้ล่ะ
ให้ผมขึ้นเขาจะหัวรอ
อ่ะ
มันก็บริกิน
เขาจะหัวรอละ
มันมันก็บริกินคือพอแน่
อืม
พอก็กินเงียบเนาะ
โอ้ย
เอาบ่
ตายวาย
เฮาก็มีใหม่ล็อกคือโตเนาะโตมันก็มีใหม่ส่วนโต
เห็นว่าเบียร์อย่าเมาลูกอย่าเมาลูก
เดี๋ยว อ้าปากขึ้นก็บ่ได้
อย่าอ้าลูกเลยทีนี้อย่าเมา
ประเทศเราเริ่มกับตัวล็อกแล้วบ่ได้
เออ
วาย
ก็บ่ได้แล้วพอเนาะคันพ่อพ่อก็ต้องฟังสิ
พอคือพอเลย
ก็คือใจยังไงถึงได้ขึ้น
ก็คือได้ยังไงนะ
คือจะอะไรยังไงอะ
กูเห็นหนามึงจะยางขึ้นเวทีกูคืนได้แล้ว
โอ้ยเจ็บปวด
กูสิว่าหยังติ
โอ้เมื่อคืนนี่บ่
เออ
เพราะว่าอุ้งอิงบ่ขึ้นเมื่อคืนน่ะเด็ดเอาอีเบียร์ละเมื่อคืนน่ะเนาะ
ไม่บอกแท้ๆว่ะเป๊ะเลยว่ะ
เขาแนมหนาเพิ่นนะเพิ่นนั่งหนาเถาอยู่เขาก็เลยนั่งหัวหลอก
มันเยี่ยมมัน
คนนี้แหละ
โอ้
เยี่ยมเลย
คนนี้แหละสดมากมัก
นักหนายังไง
นั่งหนาเถา
นั่น
ยกยก
ธรรมดาดิเอาแม่
จะได้มันอันจะได้ว่าพระสนมว่าซั่นว่าบ่ฮอดพระ
กลัวบ่นี่
มาสนมดิ
สนมโว้ยอ
อุ๊ยคือดีแท้
ยากอายคนเลย
ขนมของเขาหลายคน
เออเออ
ตากฝนนะเขาจะบอกมาขึ้นนี่
จะได้มันออกซื้อนี่แล้ว
ลงมาก่อนพอดีลงมาเลย
ลงมาก่อนบ่ฉากไหนล่ะมาขึ้นฮอดฉากไหน
กุมารโอน
กำลังหอดอัน
ฮอตอันเจ้าไส้
สักซี
บอก
เราจะจะใช่อ่ะ
ฮึบมาเลยบ่
ว้ายอยู่อยู่เลย
เงาะบ้านหลองไอ้เนาะเงาะบ้านหลองเนาะ
บอบอฮอตเจ้าไส้
ไดมอนด์ร้องเพิ่นไดมอนด์ร้องพอดี
ฮึบเลยบ่
กำลังเตะเตะเขา
บ่
มันก็
บึ้มเลย
เป็นหายขึ้นมาบ่
มันท่านได้จบเพลงสับ
แม่น
บ่ดีบ่งั้นดอกเดี๋ยวให้เบียร์ไปปักบ่งั้นดอก
พี่
แม่
โอ้ย
เป็นหยัง
ก็จะถ่วมขึ้นเหนียวมันล่ะ
ให้สิรู้ออกสิ
บ่เลยบอกจะตายเบียร์ไอ้ลูก
ให้สิรู้ลงสิ
บอกจะตาย
กูหายไปเลยแห่งตดเหม็นนะมึงเนาะ
เอา
อ๋อ
แม่นนั่งต้นไหนเขาดมอีกเลย
เดี๋ยวว่าเถอะ เดี๋ยวว่าเถอะเพิ่นมาขายเด็ก
อืม
ให้ลาพ่อหลอดบ่ซื้อเด็กบ่พอคือจังอุ้ยอุ้ยอยู่เมื่อกี้
อืม
โอ้ยงวดว่าหันคอยนายเจ้าของ แต่ว่าเลขท้ายจะซื้อดอกว่าหนึ่งหนึ่งหกนั่น
โอ้
หนึ่งหนึ่งหกกับสี่พันหมดเลยครับ
เออ อยู่สัตหีบ
หือ
โอ้
อาด
โอ้
ไปพัทยาเด้
ครับ อันนั้นบริษัทใจที่บริษัทซื้อบ่
ใต้ดินไม่ได้ซื้อ
อืม
พอเห็นในลอตเตอรี่นี่เดี๋ยวนี้เลขท้ายหนึ่งหนึ่งหกนั่นน่ะ
อืม
พอแต่มันตัวหน้าก็สิเป็นตัวไหนบ่รู้นะ แต่ว่าจำได้แต่ว่าหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด
วัด
ทั้งสองใบเลยนะเลยบ่เอาเลย
กินข้าวนำกัน
เออ
โอ
เรือลอตเตอ้รี่อยู่พวกกี่ใบเพิ่นลงมาจากอันเรือนฤเบศร
อืม
อืม
ไปเที่ยวเนี่ยไปเบิ่ง
จะแม่นเราบ่มีดวงเนาะ
เรือนฤเบศร
คนนั้นก็บ่มีดวง
โอ้ยเว้ย
เนาะ
เออ
ข้างในแล้วคุยภาษานั่นเนี่ย
เขาบอกว่า
เอ้า หัว
อันนั้นบ่แม่นนั่นอันนั้นสาร
หาใบเห็นบ่หาใบมันเสียหกร้อยห้าสิบมันเนี่ยเขาเขาเอาน้ำคอยแค่หกร้อย
สารหาเลยอันนั้น
อืม
โอ้ยคันเป็นข่อย
เมื่อวานเนี่ยปุ๊บปั๊บเลยเจ้า หนึ่งหนึ่งหกเนาะเลขไทยนั่นแล้วก็ตัวนั้นก็สิบเจ็ดเห็นอยู่สิบหกสิบเจ็ด
ยังแม่จะจะมาขายหยังเดี๋ยวนี้เจะขึ้นมารับเรารอๆแท้วันที่หนึ่งจะขึ้นเอาไปเอง
เจ้าเห็นเราไปเลขไทยเลขไทยทะเบียนรถนั่น
อยากให้ถูกค่ะรวยแล้วก็รวยอีก
เออ
อืมอือ
เลขไทยรถเจ้าเห็นไป เอาเลขไทยรถเรามา
แล้วเนาะ เราเราเข้าใจแล้วเอามาหันละเนาะ
เออเดี๋ยวเรากินเขาวก่อน
เอาเอาขึ้นมาเขาไม่เอา
ค่ะ
มาก่อน
อ่าเอาเดี๋ยวนะอืมอืม
หนึ่ง
อืม
สอง
ครับ
อุ้ย
สาม
ล้วนๆเลย
ครับ
เอาแต่เลขไทายมาบ่ให้เลย
คือไปโหลดรถใหม่เพิ่นมันอาจจะลักออกคือ
สี่
อืม
ที่ที่เป็นชุดนั้นคนละราคาค่ะ
ห้า
เออนี่ตัวนี้เขามักน้ำเจ้านี่สามหกหกสามนี่
เป็นส่วนอะเท่าไหร่
ชุดสองร้อยยี่สิบ
อ่า
ใส่
สี่ร้อยแปดสิบห้าร้อยพันเอ็ด
ใส่ชุดนั่นหกสามสามหก
ครับมันก็คิดเลขแล้วใช่ไหม
พัน
สุดยอด
อ่ะหาชุดหนึ่งนะคะ
นี่ล่ะปรมาจารย์ของแท้
หาชุดก็หนึ่งใบเนาะ
พันสองทั้งหมดอ่ะ
ค่ะขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อรวยแล้วก็รวยอีก
ปาด
ซื้อรถเพราะว่าโชคกัน
สุดยอดเลย
เพราะว่า
เดี๋ยวเลย
มีแต่เหล็กรถด้วยนี่
เออ
ซื้อไปรถเพราะว่าเด็กรถเป็นตาตามอยู่
หมานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สามหยังก็ฮึสามแปดศูนย์บ่บ่สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
นั่นตัวคอยมาก
พันสองนะแม่
สามหกหกสามเนี่ย
ค่ะ
อ่า
เป็นขอให้รวยๆ
มันจะออกว่านี่ล่ะ
ปาด อืมเอารวยรวยเฮงเฮง
ไม่ยังละมัน
เอาเอาเบิดทุกอันเลยดิ
เอาเลยพี่ เอาให้สุดแล้วหยุดที่รางวัลที่หนึ่ง
หกสามสาม
แมน
เนี่ยอู้ยเว้าดี
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สี่ร้อยยี่จ้ะ
อืม
อ่าสี่ร้อยยี่เอา
โอ้ไปคัดมาใส่ให้เลย
ได้พี่
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่
ซื้ออย่างเดียว
สุดยอดเลย
บอกกันต่อๆไปเด้อรถคันหนึงเขาเจ้าซื้อมาใหม่ทะเบียน
หมด หมดแล้วหมดแล้วพอแล้ว
อันนี้เด้ปุ้งเดือกับห้วย
เพิ่นเฮ็ดตามแบบนั้นรถเนาะ
อืม
ก็แต่ลุ้นนำอยู่
สุดยอดดี
ว่าสิมาติดผ้าม่านเด่นบายบาย
ในรถเนี่ยบ่
แม่น
อืม
โอ้
สั่งเข้ามาติ
โอ้
สุดยอด
อยากเห็นบ่เคยเห็นเขาติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
สั่งเข้ามาติดผ้าม่านก็ไปตามมากินที่นี่แสบด้วยนี่
มัน
แม่นอยู่แซ่บอยู่
ใหญ่เนาะตู้ตัวนี้เนาะใหญ่งามพอ
นอนสุดขาเด้
เออ
นอนในบ่อนสุดขา
นอนขวางเนี่ย
นอนขวางสุดขามา
คือขามับเลย
แบบก็สิได้แบบบ่ปวดขา
แม่นมีมีตู้แอร์น้อยพร้อมเนาะ
อืมนั่น
เปิดได้แล้วบ่เปิดแล้วบ่
ใหญ่กว้าง
ไหล
แอร์ฉ่ำๆเนาะบัดนี้
พอมื้อใดพอสิเปิดแอร์หนูอยากรู้มันเย็นส่ำใด
แม่นอยากเข้าไป อั่น สัมผัสเบิ่งว่ามัน
ว่าสิซื้อไว้อยู่บ้านนะ
บูบู
ขอบคุณค่ะเฮงๆสิบสองล้านนะคะ
เสื้อเสื้อผู้เฒ่าอยู่บ้านมันร้อนแรงสงสารเพิ่น
ก็เลยจะเอาผู้เฒ่านอนอยู่รถตู้
มันยังหาจ้ะ
เอออันแอร์ตัวใหม่เขาก็มีมาขายอะไรล่ะเขาเฮ็ดออกมาแล้วเด้ล่ะห้อยฟ้านั่น
คนสิซื้อแอร์ใหญ่ก็บ่มีเงินดอก เอาแอร์น้อยให้ผู้เฒ่า
อืม
แอมหมอแอมมันบ่ฮอด
เออ เออ ไฟก็บ่ทัน
จะให้ฟัง ซื้อแอร์แบบนี้แปดเก้าพันกับซื้อแอร์ติดหมื่นประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าซื้อแบบแอร์ติดดีกว่า
อืม
แอร์ติด
แต่มาซื้อหยังแนวแอร์แนวแอร์แนวนี้
มันบ่ฮ้อน
แอร์ติดบ้านก็หมื่นสองหมื่นสี่หมื่นห้าเท่านั้นเดะแล้วแต่ยี่ห้อเขาไป
แม่นบ่
เออ
ติดให้ฮอดบ้านเลย แต่สิมาซื้อหยังแอร์เคลื่อนที่
อืม
มันบ้า
เอาไว้ใหญ่ไปใหญ่มา
อืม
มาขอเลย
หาเงินก่อนถ่ายคลิปได้
อยากได้เงินก็ถ่ายคลิปเอา
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่
อ่ะพี่น้องพอกันในคลิปหน้านะคะ
หิวข้าว
พี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดี
แซ่บเด้อตำบักหุ่งเขาเจ้า
สุดค่ะสุดแน่
ตำแบบบ้านบ้าน
อืมแซ่บปลาแดกนัวนัว
ถ้าไปซื้อพัดลมได้ปะเจอน้ำมันให้
พัดลมอยู่นี่นี่เราอยู่ไสนี่
สุวรรณ สุวรรณ
มา
วันจ้ะ
จักโล
สิบสามโล
สิบสามหมื่น
อืม
ไปกลับยี่สิบหกค่าน้ำมันพันสอง
ประกาศน้ำมันพันสอง
พัดลมห้าร้อยเป็นสองพันพอดีแหละ
เออสองพันห้าไม่ยังอีกบานเนี่ย
หมดแล้วพอแล้วไส
มืดแล้วพอแล้วใส่
เออเอาอยู่
โอ้ย
สี่ร้อยเท่าใดอะ
สี่ร้อยยี่สิบค่ะ
เอาเอาให้หมด
ไว้มันมาเด้อถูกกับท้องถูกตรงๆขอบคุณค่ะค่ะ
ไปซื้อแต่เลขรถเด้อบ่ซื้อแนวอื่น
เอาฟังที่ต่อไปครับ